สวัสดีค่ะยามเช้าเช้าเจเปิ้ลสายฮาพามาเบิ่งบรรยากาศอยู่ที่หน้าบ้านเจเปิ้ลสายฮาเนาะตอนนี้ก็มีนะคะ ดาวไอ้ดอกพานตะวันกำลังสวยๆค่ะ งามเลยค่ะพี่น้องค่ะอดบ่ได้เห็นดอกพานตะวันเลยย่างค่ะมาเบิ่งพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่พุ่นน่ะ งามหลาย งามนะคะเนาะเพิ่นก็เข้าใจปลูกนะคะเนาะดอกพานตะวันสวยๆเลย เอ้ยสวยงามสวยงาม แหน่ค่ะพุ่นน่ะ เพิ่นกำลังบานเนาะ อืม งามบ่ค่ะพี่น้องเนาะ ดอกพานตะวันกำลังจะออกดอก ออกดอกสวยๆงามๆให้เบิ่ง นะพี่น้องเนาะดอกพานตะวันสวยๆงามๆค่ะ กระทบแสงแดดโอ้ยยามเช้าๆนะพี่น้องเนาะ บรรยากาศดีๆค่ะมาเบิ่ง สวนพานตะวันค่ะ สวนพานตะวัน เออเห็นไหมคะสวยไหม พามาชมยามเช้าๆ อืม กำลังสิออกดอกกะกำลังสิบานกันหลายเด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่ กำลังจะบานก็เยอะกำลังจะบานกันหลายค่ะพี่น้องค่ะสวยไหมคะ โอ้ยเหยียดคิงนิ่งเหยียดคิงนิ่ง เหยียดคิงนิ่งพี่น้องขาบางไงอืม งามค่ะค่ะพี่น้องนี่ เหยียดคิงนิ่งเหยียดคิงนิ่ง เอาหน้าใส่เบิ่งกันนะมันเป็นไดงามบ่ เห็นบ่ค่ะพี่น้องนี่ งามบ่งามบ่สวัสดียามเช้าเช้ากับเจเปิ้ลสายฮานะคะวันนี้พามาดูดอกพานตะวันค่ะยามเช้าๆนะคะพี่น้องสวยๆบ๊ายบายเห็นไหมคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี จากเมืองนอกสวัสดีค่ะ เอฟ ซี เมืองไทยด้วยนะคะต่าง ประเทศน้ำนะพี่น้องเด้อบรรยากาศยามเช้าๆพามาเบิ่งดอกดาวเรืองนะคะพี่น้องเนาะนี่ บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องค่ะ นี่ค่ะสวยๆงามๆนี่เห็นไหม สวยงามไหมคะ ปุ้น ลาเฮ็ดหยังลูกหืมนอนอาบแดดบ่ ฮะ นอนอาบแดดติ บ่ บรรยากาศก็ยามเช้าๆเด้อค่ะพี่น้องเนาะอากาศหนาวก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพด้วย ปุ้นเป็นหยังหืม ปุ้นเป็นหยัง ให้ไปบอกยังกันค่ะนี่ หาขายอะไรคะ มาซื้ออะไรคะ มาซื้ออะไรนะน้อยมาซื้ออะไร หันหน้ามาหน่อยสิคะ
หันหน้ามาสิเห็นแต่สีมุม
นี่ นี่
รีบบอกเลยน้ำลิบ
ตั้งแต่เจอกันมานะคะ ตั้งอันนี้เป็นน้านะคะ ตั้งแต่เจอกันมานะคะ เป็นพี่น้องกันค่ะ ตาตีบตีบค่ะ ไม่เคยตาโตสักที
ตาตีบได้ไหม
คนสวยเนาะ
เห็นตั้งแต่น้อยจนใหญ่ค่ะ
ไม่ได้ตาสวยเปลี่ยนใหม่สิผมถูกใจผู้เฒ่าเด้
อ๋อ จ้า
ไม่ได้กินมื้อแรงด้วยน่ะ
หันไปหุ่นรูปเปิ้ล
นาน เอ้าพยานเพิ่นตื่นเนาะ
นั่นเด้อสัมภาษณ์อาจารย์มาแตะไสน่ะเปิ้น
อ๋ออาจารย์อ่า
ทำวิ่ง
อ๋อนี่เป็นพี่สอนพี่สอนนะคะ
จำปู่ไม่ได้ดิทำวิ่งอ่ะ
พี่สอนเขียงเนื้อ
อัน
ไม่เคยไป
ซื้อผัก
ตลาด
ทำวิ่งจักเทีย
ซื้อผักซี่ค่ะผักซี่ไปออมเนื้อ
เทศบาล โอ้ซื้อผักซี่ไปออมเนื้อค่ะค่ะ
เจ๊จ้ะเจ๊เขียง
ทำวิ่ง
โอ้
เนี้ยนะคะนี่เจ๊
อ่ะไม่ไงมานี่
โอ้อันเดี๋ยวแต่ว่าเส้นไว้ก่อนเนี่ยบอกพี่น้อง
สอนค่ะ
<laughs> ปาดมะมะ
อันเส้นเนี่ยได้ไหมค่ะเดี๋ยวสิมาจ่ายเป็นสิล่ะค่ะไทยบ้านเป็นสิล่ะค่ะ
อ่า อ่านั่นเห็นบ่พี่น้อง เออแถวบ้านเป็นจั่งซี้ล่ะ
จกบึ้งปิ้นถุงก็บ่มี
<laughs>
เอา
จ้าไปลูกอ่ะ
คนถ่ายรูปมาเอาของดีทำวิ่ง
ไหน เอ้า พี่น้อง
เออนั่นแหละ
ทำวิ่งของดีทำวิ่ง
พระอาจารย์พระอาจารย์อาสัมภาษณ์อาจารย์มื้อนู้นพระอาจารย์ได้ของดี
สัมภาษณ์อาจารย์
ของดีทำวิ่งเงินใช้บก
มาแต่ไสน้อนี่เป็นร้านค้าของแม่ไหมอยู่ข้างเรือนเจเปิ้ลสายฮาเด้อค่ะ
อาจารย์เพิ่นมาแต่ไสล่ะ
เอาเอาคนบอกว่าอยากได้จับ บักบกกลายเป็นหินอ่ะคนบอกว่าอยากได้
โอ้ พระอาจารย์ให้ของดี
เอาให้เจ้า
อืม
เอาคนถ่ายรูปมีตั้งเยอะแยะอยู่นี่ นี่ของดีทำวิ่งเขาอยากได้เข้ามาเอา
ค่ะ
ไม่ ก็นี่ละ
ของดีทำวิ่ง
มามา ไปสอนมาเจ้ามา
จะไปตลาดไปหาหมอไปซื้ออุปกรณ์
เออ ไหน อ่ะพี่น้อง
อันนี้ บักบกกลายเป็นหินเป็นดำๆแล้วเนาะ เอาอันไหนดีกว่า
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกบักบกกลายเป็นหินอันนี้เขาเรียกว่าหินปรับธาตุ
อ่า
ปรับธกส ปรับเงินในกระเป๋า
อืม อืม
ปรับทุกอย่างปรับอนาคต
ค่ะ
ขอให้ใจเรามีอนาคตที่มั่นคง
อืม
ข้อที่หนึ่ง เจ้าไม่มั่นคงเจ้าไม่มั่นคงกลับมาบ้านก่อนจะไม่มั่นคงกลับมากินข้าวบ้านก่อนแต่กินข้าวบ้านแล้วคูณเด้อ
อืม
กินข้าวบ้านแล้วคูณอ่ะปู่ให้อันนี้เขาเรียกอะไรคด คดทำบิ้งยังเอาออกไม่หมดเลย มันเป็นพันปีแล้วเด้ดำๆแบบนี้เขาเรียกคดทำบิ้งเด้อพุทธังอรัตนานังธัมมังอรัตนานังสังฆังอรัตนานังพุทธังปฏิทิเมธัมมังปฏิเมสังฆังปฏิเม เฮงรวยรอด แต่จะรอดได้เดี๋ยวคิดดีทำดี ไม่ขายบ้านตัวเอง คิดดีทำดี
สาธุ
โชคดีบบบก เจ้าบกในธนาคาร บุกมาเลย เอาบกบกไปเอา
ค่ะ
ธนาคารมา
อ้าว
เจ้าลูกนี้ดีกว่านี่
ป๊าดโธ่ได้ของดีธนาคาร
เจ้าที่ยังไม่ได้เปิดพระอบ ไปเปิดเอาเด้อพระอบ
พี่น้องค่ะพระอาจารย์
แข็งเลยนะ
เออ
มันเป็นพันปีแล้วเด้ของดีทำวิ่งเอามาแจกฟรีไม่เอา
อืม
ไม่เอาสาระ อันนี้อะไรเนาะปู่ยังขัดไม่เสร็จเลยเนาะไปขัดให้หน่อยเนาะ ปู่ขัดไม่ทันมือมันละ นี่เอาลูกแก้วดีกว่านี่ลูกดำๆเด้เขาเรียกคด ไปหา Google เนาะ Google จ๋าคดคืออะไรคือไม่งอ
โคตรคืออะไรไม่งอ
คดคือไม่งอได้แล้วตรงหมด
อาจารย์มาแตาไสค่ะนี่อาจารย์
ทำบิง
ทำบิ่งอ๋อ
ถามทีไรก็บอกว่าทำบิงบ้านท่างามไม่เคยตัวซักเดียว
อ๋ออ๋ออ๋ออยู่โอบ้านท่างาม
ที่เคยได้ หวยยี่สิบงวด อย่าคุยเรื่องหวย อย่าบอกว่าทำบิ้ง ทำบิ้งไม่ให้หวย มีแต่ให้ศรัทธา
อ๋อทำบิ่งอยู่บ้านท่า
ศรัทธาคือการสร้างที่ใจก่อน ถ้าใจมีศรัทธา บารมีเกิด
โอ้ไฟสิไหม้มาเข้าเด้อ
แม่นบอ
สาธุ
อาจารย์ไปก่อน
ไปโลดได้ของนี้แล้วไป
จ้าสาธุจ้า
ไม่เสียตังค์จักบาททำบิ้งแจกฟรี นี่คือจรรยาบรรณของน้ำบิ้ง
ลองสอน
สร้างด้วยศรัทธา อ่ะเอาไปอีกเจ้าเอ้ามานี่มานี่
สาธุสมพรปากอาจารย์เด้อ
อ่าๆสาธุสาธุ
นี่นี่นี่ นี่เอาไปอีกเจ้าจะฝากใครบ้างเอาก้อนที่หนึ่งไปแล้วเนาะเอาก้อนที่สองไปอีกเนาะ
จ้า
เจ้าจะฝากใครบ้าง
ไปเอฟซีเอฟซี
ลูกหลานเหลนโหลนเนาะอ่ะ อันนั้น ของเจ้าอันนี้ก็ของเจ้าอันโน้นก็ของเจ้า อันนี้ก็ของเจ้าอันนี้เหลนเจ้าอันนั้นโหลนเจ้า และอันนี้อะไรอีกของเจ้าโมลู ลูกแก้วนี่เป็นลูกแก้วธรรมดาแต่มันมารวมอยู่ตรงนี้แล้ว อัดใหม่ จะมาจากตลาดแล้วแล้วแต่ ถ้ามาอยู่ใครขอเป็นสีเขียว ขอมันชุ่มเย็นให้มีความเจริญ เขาบอกว่าลูกแก้วปลอมเด้อ อยู่ที่ใจ แก้วมันใสจบ
อืม
ให้ด้วยความใสไม่ได้ให้ด้วย ให้ด้วยความศรัทธา ไม่ได้หลอกลวง หลอกไม่หลอกอยู่ที่เจ้าเด้ ไม่ได้อยู่ที่ผู้ขาผู้ขามันนั่งเฉยๆ มันเยอะ
ค่ะสาธุสาธุ
อู้อันสบายเขากว้างแล้วปู
อาจารย์อาจารย์สันได้ปะคะนี่สันได้ปะ
จะกินยาได้
สันได้
จะกินยาพอดี
อันรองเท้าก็ยังไม่ได้ถอดเดินสบายเลย
ว่าเป็นหยังมันเฝ้า
ยี่ไหมยี่ไหมนี่ได้ยี่ไหมเข้าไป
เอาไปอีก ถ่ายอยู่นั่นแหละพอเลิกถ่าย
อาจารย์จ้านี่ได้
อ่ะเลิกถ่ายถ้าถ่ายให้อีกถ้าถ่ายให้อีก
อ้าวพี่น้องค่ะ ผู้ใดได้ของดีนั่นจะเป็นสายห้ามาเด้อนี่
นี่ องค์นี้อยากได้บอองค์นี้มันจะดูดซับ
ดูกับอันนี้เนี่ย
ดูดเงินได้
เอาพี่น้องดูดเงินได้เพิ่นเพิ่นโยนเงินลงดูดได้เสยพี่น้อง
อ่ะ ดูดได้เนี่ยติดเงินอยู่นี่จะไปห่อ
จ้า ค่ะ แต่เป็นห่อ
ดูดเงินได้เด้เนี่ย
อ่า
ถ้าเงินถ้ามันดูดได้ แปลว่าหลวงพ่อขัง
อ๋อ <laughs> พี่น้องสาธุ
ดูดได้บออ่ะไม่ได้โกหกนี่ห่อไว้กลัวมันหัก
ค่ะ
จ้า
หลวงพ่อเหล็กไหลเด้
มันเป็นจังไดปูคือบ่เคยเห็นเบิ่งในลึกไหลบ่เคยเห็นโอ้ มันแม่นเหล็กอันนั้นบ่
มอมแล้วมันอยู่กับผู้ขาแล้วผู้ขาเอามาทำเป็นองค์ เงียบไปเลย
เบิ่งแน่
หลวงพ่อดูดเงินอย่าพูดเหล็กไหลเดี๋ยวบอบบอบหลวงพ่อดูดเงินหน่อยนะเอาหลวงพ่อดูดเงินหน่อยอุ้ยห่อสองชั้นเลยเว้ยเอามาดูมาดูมาดูหลวงพ่อดูดเงิน
ของดี ของดี ของดีจากอาจารย์วัดทำ
ของดีทำบิ้งคอยเอามาแกะโอ้ยมันดูดรอเก้ารอสิบดิ
ทำบิ้ง โอ้
นั่นเอาดูดรอสิบหน่อยรอรอสิบหนึ่งเหรียญอ่ะดูดให้หน่อยเนาะดูดหลวงพ่อดูดมาแล้ว
โอ้หลวงพ่อดูดเงินอีก
มันจะเป็นมะเหล็กไม่เหล็กไม่รู้
โอ้
หลวงพ่อพ้นมักเหรียญ
พี่น้องเอ้ยเจ้เปิ้ลใส่ห้าสิได้ของดีแล้วพี่น้อง
ดูดนะ ดูด
อืม
ขอให้ดูดผู้ส้มหลายๆได้หลายเอ้ย
เออดู
อ้าว
ดูดเงินดูดคำ
ผู้ส้มหลาย
ดูดแล้วเอาไปบ้านไหนก็ได้เด้อปู่บ่ได้สน
ๆค่ะ
เงินอันตรงนี้ดูดแล้วเอาไปบ้านโน้นนะเอาไปร้านค้าโน้นเนาะรวยรวยเฮงเฮง
อ่า จ้า อ่าเรื่อยๆเฮง
ไม่ต้องดูดไปให้ผู้ขาเด้อทำบิงบอกเกี้ยวทำบิงบอกคำเดียวว่าเอาศรัทธา
นี่ว่าจะให้อาจารย์
ดูดมาแล้วแจกบ้านอื่น
นี่ว่าจะเอา
ได้มาโอ้
พระพุทธรูปให้เพิ่นดูดไปให้
ไว้
ว่า
เขาจะเอาไปเลี่ยมเพราะสั่งอยู่
บ่มีอันน้อยๆมา
เอาเมื่อกี้ป้าจารย์ให้หนูแล้วได้ล่ะ
ก็ให้นั่นไงเต็มมือแล้วจะเอาอีก
เอาเมื่อกี้ว่าจะให้อันนั้น <laughs>
ให้เบิงข่อยไม่ได้ตั๋ว
ให้เบิ่งว่าพระดูดเงิน
เอามาดูก่อนมาดู
บอกเลยข่อยไม่ได้บอกตั๋วเจ้าเด้อข่อยบอกว่า
พระดูดเงิน
ให้เบิงว่า
อ่ามาดู
อ๋อ
มันดูดตัง
มาดู
ใช่ใช่ใช่
ได้จริงบอกอ่ะดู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 ให้ดู
อาจารย์พระอาจารย์ว่าถึกแล้วพระดูดเงิน
เดี๋ยวจะว่าโดดก็มาอีกแล้ว อันนี้ไม่ดูดนี่ไม่ดูดไม่ดูดแต่มันจะมาดูดทีหลังถ้าอยู่ที่คอใครถ้าอยู่ที่คอคนนั้นมันจะเปลี่ยนเป็นตัวเพิ่มศรัทธาตัวนี้จะเพิ่มศรัทธาเด้แต่นี่หลวงพ่อเพิ่นจะดูดเงินเพื่อจะมาสร้างสร้างทุกบ้านที่ยังไม่มีตรงนี้เขามานั่งตรงนี้ที่มานั่งตรงนี้คือบอกอะไรบอกไม่ใหญ่ว่าคอยเขานั่งเพราะเขาจะไปหาอุปกรณ์ตลาดนั่นเรื่องของทำบิ้งทำบิ้งหาแต่อุปกรณ์อย่างเดียวเงินไม่เอาขอพูดคำเดียวว่าเงินไม่เอาเอาแต่อุปกรณ์อันนี้คือสัตว์จริงใครอยากได้ไม่มีเลขอยากได้ไปขอเจ้าที่เอาแต่คอยออกมานี่คอยมาทำธุระคอยแก่แล้วอยากทำความดีเพื่อที่ในหลวงปตทมอบให้ในหลวงแล้วไม่มีคนดูแลปู่ศักดิ์สละชีวิตทั้งชีวิตเหลือสิบห้าพรรษาห้าสิบห้าแล้วเนาะที่เหลือยอมอยู่ทำวิ่งกินข้าวกับผักบุ้งนี่
อืม น้องเอ้ยเบิ่งเพิ่นสันเฮ็ดเพิ่นเก็บผักบุ้งมาพี่น้องค่ะนี่
กินแล้วไม่มีโรคภัยเก็บจากขนน
นี่ก็เป็นไม้เท่านะคะพี่น้องค่ะนี่
อ่ะไม่เท่า
ไม้เท่า เก็บผักบุ้งใส่ไม้เท่า
ไม่เท่าเก็บผักบุ้งได้เดินไปเดินมาผักบุ้งเกิดเกิดใส่ตัวพระพระก็เลยเก็บตามถนน
เดี๋ยวนะคะ อืม
เลยกินแล้วว่าเขาบอกว่ากินแล้วหมดโรคหมดภัยตาสว่างจริงบอไปเก็บเอาเนาะปู่ก็ยังเก็บเลยไม่ต้องซื้อจักบาทยังบ่ได้ให้ให้เบิ่งอยากว่าหน้า
ค่ะ เมื่อกี้ เมื่อกี้นี่ให้แล้ว แต่
แต่นี้ไปดูเอาในมือเต็มยัง
เต็มแล้ว
เอาเบิงเบิง อันนี้บอกให้ไปฝากลูกฝากหลานแต่เจ้าของจะเอาไหนเลือกเอาเม็ดหนึ่งฝากปู่ฝากย่าฝากสามีฝากลูกเขยหลานเขยเหลนเขยให้มันบ่บก ของทุกอย่างพูดด้วยสัตย์พระพูดโกหกบ่ได้ ทุกอย่างเกิดจากศรัทธา ถ้ามีศรัทธาทุกคนไม่มีหนี้ แต่อย่าสร้างหนี้ในธกสเนาะขอร้องจบ เวลาเขามาแล้วอย่าวิ่งไปเอาธกสอย่างเดียวดูแล้วมันเต็มยังธกสเต็มยังพอพอเถอะพอเถอะหยุดเถอะแล้วจะได้ไม่ต้องตอบตัวเองว่ากูเป็นหนี้เพราะอะไรถามตัวเองจบเนาะพอเถอะ
สาธุสาธุ
จะกินน้ำแล้ว
จ้า
ไม่งั้นเดี๋ยวเจ้าบกอีก แต่ไม่บอกว่าโลกวัชชะ เพราะเราไม่ได้ขาย อยากให้คนมีกิน แต่ต้องมีปรับธาตุตัวเองก่อนนี่เขาเรียกว่าของปรับธาตุเขาเรียกว่าคดคดเป็นของธรรมชาติปู่ไม่ได้ทำเองเดินเก็บแล้วออกพรรษาก็เลยเอามาแจกมันมีเยอะ ก็เลยว่าให้ลูกหลานทุกคนหมดหนี้นะ หมดหนี้นะหมดหนี้นะแต่ไม่รู้จะเอาอะไรให้ไปขุดเอาออกมาจากในนี้เนาะมันอาจจะเป็นทองได้เป็นเงินได้แล้วแต่ของธรรมชาติบางทีเป็นเงิน ปู่ขุดออกมาบางทีเป็นเงิน รอรอสามก็มี อันนี้เป็นเงินอยู่ก้อนหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดู ยังทำไม่เสร็จ มันเป็นเงินเงิน
ตลาดบ่นี่
มันเงินรวมกันจะเป็นเป็นเป็นเงินแล้วอะ อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูเนาะ กำลังทำอยู่ กำลังจะถักอยู่ได้มันหมด ใครอยากได้ปู่ขออุปกรณ์คืออยากได้ เชือกเทียน สั่งให้หน่อยเพราะปู่จะมาถักให้ต่อไปมันจะได้เป็นพวงกุญแจอย่างปู่ ปู่จะถักพวงกุญแจให้ทุกคนเพราะถ้าไม่ถักให้ใช้ไม่เป็น จะอยู่ในพวงกุญแจทุกคนของคำวิ่ง ถ้าอยู่ในคอมีแล้วปู่จะเป็นพวงกุญแจทุกคนเวลาใครเข้าบ้าน
มันดีกว่า
มันจะมาบอกเดี๋ยวเอามาเอามันจะถามมานั่ง
ต้องปูเลยครับนี่
โมมีรุ่น เพราะคอยเอาเกจิ มารวมกันพระองค์เดียวก๊อปปี้ใหม่ก็เลยเอาหลวงพ่อทองใส ขอบารมีท่านแล้วก็มาบด บดเป็นมวลสารร้อยแปด
จ้าสาธุสาธุ
ผสมกับของคำวิ่งแล้วก็แจกทุกๆคนเพื่อจะได้เป็นพันๆองค์
ค่ะ จ้าขอขอบพระคุณมากค่ะสาธุสาธุค่ะ
พอแล้วเนาะ เดี๋ยวจะเอาอีกเอาลูกใหญ่ไปเอาไว้ภาวนาไปขุดเอาเนาะ
จ้าจ้า
อยู่ในขี้ดินแต่นี่จะไปขุดออกเนาะแต่ว่าเอางี้เอาไว้ภาวนาสองลูกแบบนี้
เดี๋ยวหนู ค่ะเดี๋ยวหนูจะ จ้า
พุทโธพุทโธตามหาพุทโธให้เจอเนาะแล้วรวยตามหาพุทโธเอาเอาอีกไหม เอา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 เยอะๆเลยเนาะอ่ะ ไม่รู้อะไรกับอะไรอ่ะเอาไปอีกยังไม่พอเอาอีกอ่ะ
ค่ะโอ้พุทโธตามหาพุทโธให้เจอ
อันนี้อันนี้อันนี้ตามพุทโธพอตามพุทโธแล้วนี่มวลสารมันใส่ถุงไว้นะ ผสมที่อยู่
แม่นที่แล้วว่า
มวลสารของตัวเนี้ย ร้อยแปดหลวงพ่อทองใส วัดไหนไม่รู้แต่พลอยเอามาอัดเพิ่มเข้าไป แค่น้ำแล้วก็อัดซึมเข้าไปซึมเข้าแล้วมันเข้าไปอยู่ข้างใน พอเหอะถ้ายิ่งถ่ายแล้วยิ่งเยอะจบ
สาธุสาธุค่ะ
ไม่ได้ขายของ
ค่ะ
จบ ย้ำว่าไม่ได้ขาย ให้จริงๆ ตอบเองด้วยว่า ให้จริงๆไหม
ค่ะให้จริง ๆค่ะสาธุสาธุ
เพราะน้ำขวดเดียวเนาะ
ของพี่สอน <chuckles> ค่ะ
เพราะเขาถวายนี่เนาะ
ใช่สบายค่ะ
ไม่ได้กินผักบุ้ง กินเข่าก่อนกินยา จบ
จ้ะ สาธุสาธุสาธุค่ะ
สาธุพอเหอะ พอ เดี๋ยวเขาจะตกใจว่าปู่ให้จริงๆไหม
ค่ะ
มาเอาเลย
จ้ะ
ใครมาเขาดาวถ้ำวิ่ง จะแจกทอง แจกเงิน แต่ต้องมีศรัทธาก่อน ต้องดูก่อนว่าคุณมีศรัทธาทำจริงๆไหม เพราะทางลำบากสามกิโล
ค่ะค่ะ
ต้องเดินเท้าเด้ ทางเป็นพลานหินเด้อ ไปดูเอาว่าจริงไหมปู่ไม่เคยเถียง ใครเคยเขาทำมิ่งจะรู้เลยว่า ที่ดูแลไฟป่าสมัยก่อนเป็นยังไง ที่ที่ว่าแดงเก่าเป็นยังไง นี่แหละตรงนี้ปู่ดูแลเจ้าที่อยู่ ยอมตาย
ค่ะ สาธุ สาธุ
แต่ไม่รู้จะตายหรือเปล่าแต่ยังมีกินอยู่ นี่ได้กินนะ
ค่ะ
นี่ญาติโยมอุปถากให้ของบ้าน
จ้ะจ้ะมา
บ้านนี้บ้านดัง
บ้านน้อยสมรินทร์
บ้านสมน รินได้กินตลอด
จ้าสาธุ
นี่
สาธุ
ใครมาบ้านสมนรินได้กินตลอด นี่พระเป็นพยาน
ค่ะ ค่ะ
เห็นป่ะไม่ต้องซื้อมันยังได้กินเลย
ให้พี่น้องเนาะนี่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 เพิ่นให้ของดีมาพี่น้องปะ
ไม่ใหญ่ใจจริง
สิไปให้ไปหน้าละพี่น้องค่ะ สาธุ สาธุ สาธุ
เราชอบจับ
อืม